สวัสดีครับน้องๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่พี่ทำพิเศษให้ก่อนที่น้องๆจะไปสอบในวันพรุ่งนี้กันครับ ก็คือ เตรียมตัวก่อนสอบนักเรียนไปรษณีย์ 2560 นะครับ โดยพี่ๆติวชิวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็พี่ก็รวบรวมจากประสบการณ์ที่พี่เคยไปสอบมาแล้วกันครับว่า ก่อนที่น้องจะไปสอบน้องควรจะเตรียมตัวยังไงครับสำหรับน้องที่มาจากต่างจังหวัดก็อาจจะมาถึงกรุงเทพแล้วครับในวันนี้ ผมน้องกรุงเทพหรือว่าไอ้ทางปทุมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะขับรถไปวันเดียวถึงครับสำหรับปีนี้ก็สอบที่ ธรรมศาสตร์รังสิตครับก็อาจจะเดินทางได้ ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ชานเมืองแต่ว่าก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับ แต่ก็แนะนำครับว่าถ้าน้องๆมีเวลาครับก็วันนี้ก็ลองขับรถไป survey ก่อนก็ได้ครับว่า ไอ้ตึกที่น้องสอบอ่ะมันอยู่ตรงไหนห้องสอบอยู่ตรงไหนคือไปดูไว้ก่อนครับพรุ่งนี้ไปจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลามาหา แบบตอนสมัยพี่สอบอ่ะแต่ตอนนั้นพี่สอบที่เมืองทองครับพี่ก็ต้องวันก่อนสอบ1วันพี่ก็ไปดูว่าพี่สอบลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็สอบ ตึกไหนยังไงครับเพราะว่าเมืองทองแม่งโคตรใหญ่แล้วพี่ก็ไม่เคยไปด้วยแม่งหลง โอเคเดี๋ยว มาดูสิ่งอย่างแรกครับที่พี่อยากให้น้องเตรียมตัวคือ1ครับเอกสารที่ต้องใช้ครับน้องๆเตรียมเอกสารที่ต้องใช้แล้วหรือยังครับ1คือบัตรประจำตัวสอบรู้สึกว่าปีนี้จะให้ปริ้นจากเน็ตเอามาครับปริ้นจากคอมเอาน้องๆก็ลองปริ้นมาดูครับอันนี้พี่ก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันเป็นยังไงน้องๆก็ปริ้นมาเอาแล้วกันครับ อย่างที่2คือพวกบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ที่ยังไม่หมดอายุครับต้องใช้เอกสาร2อย่างนี้ควบคู่กันไปครับ น้องๆที่ดูคลิปอยู่ก็ หยิบขึ้นมาเลยครับว่าน้องๆเตรียม2อย่างนี้พอแล้วหรือยัง ถ้าน้องๆเตรียม2อย่างนี้พอแล้วก็ไปดูอย่างถัดมาครับก็คือ ตรวจสอบเลขที่สอบครับที่สอบ1ก็คือน้องๆต้องตรวจสอบว่าตัวเองสอบเที่ยงสอบที่เท่าไหร่สอบตึกไหน อันนี้น้องๆไปดูก่อนเลยเพราะว่ามันมีประกาศบนเน็ตน้องๆลองไปดูแล้วกัน2ก็คือพรุ่งนี้น้องไปน้องต้องเผื่อเวลาเดินทางครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าวันนี้น้องอาจจะ survey ดูแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คนไปจริงมันเยอะเยอะจริงๆตอนพี่ไปนี่แม่งแบบ โคตรแน่นแน่นจนแบบโอ้โหแม่งเดินแทบแบบถ้าน้องๆไปดูหวังไปดูบอร์ดติดประกาศหน้าวันจริงนี่แบบ มันแออัดยัดเยียดเกินไปครับน้องเชื่อพี่เถอะน้องดูตั้งแต่วันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปปุ๊บก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าห้องสอบไปเลยเพราะว่าบางทีรถก็ติดด้วย อย่างต่อมาคือควรจะไปก่อนเวลาสัก30นาทีครับกินข้าวกินปลาเผื่อเวลา30นาทีเข้าห้องน้ำไปทำตัวชิวๆสบายๆครับ สัก30นาทีจะได้ไม่ต้องไปแบบวิ่งหอบแหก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 ไปโหมันไม่ไหวครับมันเหนื่อย ยิ่งเราเหนื่อยมันก็มีผลต่อการสอบเนอะ มาดูอย่างถัดไปครับคือการแต่งกายครับปีนี้เขาเปลี่ยนการแต่งกายใหม่เนอะก็คือ1ให้ใส่เสื้อยืด สีขาวแขนสั้นไม่มีลวดลายหรืออาจจะมีลวดลายเล็กน้อยมั้งครับ ก็คือเอาถ้าเอาง่ายๆครับน้องไปซื้อเสื้อยืดสีขาวล้วนๆมาเลยง่ายๆ กางเกงวอร์มสีดำครับหรือว่าสีกรมก็ได้แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครใส่สีกรมแล้วก็ซื้อสีดำเลยครับกางเกงวอร์มสีดำนั่นแหละ รองเท้าแตะครับปีนี้ให้ใส่รองเท้าแตะ ก็การแต่งกายของปีนี้ก็แปลกๆดีครับก็ไม่ใช่แปลกดีดีกว่าก็เปลี่ยนใหม่ครับเพราะสมัยพี่ก็ยังให้ใส่ชุดนักเรียนชุดนักศึกษาแต่พี่ จบแล้วพี่ก็ใส่ชุดทำงานมาใส่รองเท้าหนังมาเงี้ย น้องๆก็ใส่เนี่ยเสื้อยืดสีขาวกางเกงวอร์มสีดำรองเท้าแตะ เตรียมตัวมาครับส่วนไอ้รูปประกอบตรงนี้ครับไม่เกี่ยวครับเห็นเขาน่ารักดีก็ใส่มาเฉยๆ ต่อมาสิ่งที่ไม่ควรลืมครับก่อนสอบ สิ่งที่ไม่ควรลืมคือเอาปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำไปด้วยและที่สำคัญคือลิปควิกครับหรือน้ำยาลบคำผิดอะครับ ตอนพี่สอบพี่เบื่อมากเลยไอ้พวกยืมลิปควิกเนี่ยแม่งไม่เอาไปแม่งมายืมเว้ยยืมเสร็จแม่งไม่คืนที่ว่าเราจะใช้นะแม่งต้องเรียกเหมือนแบบเราจะทำทุจริตการสอบอะ คือแบบ อึดอัดอะ ก็น้องๆถ้าดูคลิปนี้ก็ยืมเอาปากกาและลิปควิกไปด้วยครับปากกาก็เผื่อสัก2แท่งแล้วกัน น้องๆก็ต้องลอง test ปากกาแล้วว่าใช้ได้เปล่าไม่ได้ซื้อใหม่ๆปุ๊บซื้อมาใหม่ไปปุ๊บแม่งไป test ปุ๊บเขียนไม่ติดนี่จบเลยนะ เอาเผื่อสัก 2-3 แท่งครับก็ไม่เสียหายนะเอาเผื่อลิปควิกแท่งเดียวก็พอเนี่ยคงไม่มีปัญหา สำหรับปีนี้ครับเริ่มเข้าห้องสอบตอน 8 โมงเช้าครับ 8 โมงเช้าดังนั้นน้องๆก็ควรจะตื่นไปกินข้าวสัก 7 โมงกินเสร็จก็เข้าห้องน้ำก็สัก 7 โมงครึ่งคือเบื่อ 8 โมงก็มายืนรอหน้าห้องสอบว่า 8 โมงเขาให้เข้า สิ่งที่ไม่เข้าที่สิ่งที่ไม่ให้เข้าเอาเข้าห้องสอบไปคือพวกนาฬิกามือถือของที่ไม่จำเป็นนะครับ แหวนอะไรพวกนี้เขาไม่ให้เอาเข้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการทุจริตการสอบแบบตอนรุ่นพี่สอบอ่ะเขามีต้องเดินผ่านเครื่องสแกนครับทั้งเครื่องสแกนและคนสแกนเลย แล้วน้องๆถ้าไม่อยากเสียเวลาแบบเฮ้ยเขาไม่ให้เอาเข้าน้องๆต้องเอามาไปฝากหรืออะไรเงี้ยน้องฝากพ่อแม่หรือฝากผู้ปกครองที่มาด้วยไว้ก่อนเลย ส่วนปีนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีห้องรับฝากกลางไหมนะครับเพราะว่าพี่ไม่เคยไปสอบที่ธรรมศาสตร์นะแต่ถ้าให้ดีคือเอาไปเฉพาะของที่ต้องใช้ก็คือไอ้พวกบัตร2อย่างกับปากกาดินสอไอ้ปากกากับลิปสติกเนี่ยพอไม่ต้องเอาอะไรไปเกินนะครับวุ่นวาย ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ยกมือถามครับอันนี้สิ่งที่ควรทำคือแบบไม่ใช่เดินดุมๆไปหา กรรมการสอบครับเพราะเขาจะ บางคนเขาเคี่ยวๆเขาจะเห็นว่าคุณมีเจตนาทุจริตการสอบให้ยกมือครับเดี๋ยวเขาก็เดินมาหาเราเองครับ เช่นแบบปากกาหนูหมึกหมดหรือ ลิปสติกหนูไม่มีลิปสติกหนูหมดก็ยกมือครับเดี๋ยวกรรมการเขาจะช่วยเหลือน้องๆเองครับ อันนี้คือสิ่งที่ควรทำเนอะ อีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนไปสอบครับหนึ่งแม่งอดข้าวครับข้าวเช้าน้องควรจะกินครับเพราะบางคนบอกเอ้ยทุกทีหนูไม่กินข้าวเช้าหนูปกติหนูไม่กินข้าวเช้าแล้วก็อันนั้นก็ได้ครับมาแล้วแต่น้องเนอะหรือว่ากินอะไรแปลกๆก่อนสอบเช่นแบบแม่งก่อนคืนเนี้ยเย็นเนี้ยก่อนสอบแม่งไปจัดส้มตำมาเงี้ย น้องๆต้องแบกรับความเสี่ยงว่าเช้าตื่นมาถ้าน้องท้องเสียหรือน้องแบบ ท้องร่วงหรือกินอะไรไป มากๆจนแบบหลับเป็นตายเงี้ยไม่ควรครับก็คือกินปกติกินเหมือนน้องกินปกติทั่วไปอ่ะกินคือพยายามอย่ากินอะไรที่ทำร้ายตัวเองอ่ะกินข้าวอาหารตามสั่งสักจานอะไรเงี้ยก็ง่ายๆอันนี้คือสิ่งที่พี่แนะนำนะเพราะบางคนเคยขี้แตกก่อนไปกินเพราะว่าแบบนานๆบางคนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะนานๆขึ้นกรุงเทพสักทีก็เย็นนี้ก็ไปจัดกันเนี่ยไปฉลองล่วงหน้าไปตามห้าง กินกันแบบปริ้นครับเช้าตื่นมาท้องเสียครับอันนี้ก็ระวังระวังไว้นิดนึงครับ อย่างต่อมาคืออย่าชิลเกินไปครับเดี๋ยวช่องห้องเดี๋ยวจะเข้าห้องสอบงานเพราะว่าบางคนนี่ชิลมากครับชีวิต slow life ครับ ฝ่าจะโอ้หนอดวงเดือนเลยอาบน้ำฝ่าจะอะไรแม่งไปจริงแม่งสายครับเข้าห้องสอบสาย เพราะว่าแม่งวันจริงรถติดครับก็อย่าชิลครับก็ไปทำไมก็เผื่อไว้สักนิดนึงครับไปก่อนก็ยังดีกว่าไปช้านะ อย่างที่3คืออย่างที่สำคัญที่สุดที่พี่อยากจะบอกน้องๆไว้คืออย่ารีบออกจากห้องสอบไวเกินไป เพราะว่าคนที่ออกจากห้องสอบไวเกินไป ก็มีหลายเหตุผลนะเพราะว่าเขาบอกข้อสอบอาจจะง่ายทำแป๊บเดียวเสร็จ แต่สำหรับในความคิดพี่นะถ้าน้องอยากติดจริงๆอ่ะน้องใช้เวลา1ชั่วโมงที่เขาให้มาให้คุ้มเลยครับไม่ต้องรีบออกครับรีบออกก็ไม่ได้ว่าจะติดนะแต่ว่าถ้าอยู่ไปก็ น้องๆก็ยังมีเวลาตรวจทานคำตอบที่น้องๆทำมาน้องอาจจะเก่งทำครึ่งชั่วโมงเสร็จอีกครึ่งชั่วโมงน้องอาจจะมาตรวจอีกสักรอบก็ถ้าน้องตรวจอีกสักรอบ มั่นใจว่าถูกไหมค่อยออกก็ได้แต่ไม่ให้เสร็จปุ๊บแล้วออกเลยเงี้ยพี่ว่ามันเสียเวลาที่เขาให้มามาก เสียเวลาที่เขาให้มาเพราะว่า ไหนๆมาสอบแล้วก็ทำให้มันเต็มที่นะ จะติดไม่ติดก็ว่ากันไปอย่าง แต่ถ้าอยากติดพี่ว่าใช้เวลาให้คุ้มแล้วกันครับ อีกอย่างต่อมาครับ ที่ไม่ควรทำคือนอนดึกกับไปกินเหล้า สามารถประเด็นแรกที่พี่จะพูดก่อนคือนอนดึกครับก็น้องๆก็นอนตามปกติครับแต่ว่าอย่านอนให้ดึกมากแล้วกันก็อย่านอนให้เกินสักเที่ยงคืนนะครับ ให้มีเวลานอนสัก 5-6 ชั่วโมงให้สมองได้พักผ่อนครับหรือว่าอย่านอนไวเกินไปครับ แค่นอนแบบว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่มคือพี่ไม่รู้ว่าปกติน้องๆนอนกันตอนไหนแต่ว่าบางคนเขาอาจจะนอนตี 2ตี 3เนี้ยอันนี้พี่ไม่แนะนำนะมันดึกไปแต่ว่านอนสัก 2-3 ทุ่มนอนนี่พี่ว่ามันก็ไวไปให้นอนสัก ตามปกติของน้องอ่ะแต่อย่าให้นอนน้อยเกินไปกัน และที่พี่ก็บอกว่าอย่านอนไวเกินไปเพราะอะไรครับถ้าน้องนอนสัก 2-3 ทุ่มอ่ะน้องอาจจะตื่นมาตอนตี 3ตี 4ตื่นตอนตี 3ตี 4คือตื่นเช้าถูกไหมน้องอาจจะมองว่าดีแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าน้องตื่นเช้าเกินไปอ่ะ แม่งเดี๋ยวฝ่าจะสอบจริงแม่งง่วง ตื่นมาตี 3ตี 4อาบน้ำแต่งตัวแม่งสัก6 โมง 6 โมง 7 โมงเช้าปุ๊บนี่โหแม่งง่วงสโลเซ่ครับก็คือ เขาเรียกอะไร ให้นอนให้เราตื่นนอนปุ๊บได้เริงสดใสอาบน้ำแต่งตัวไปสอบเลย อย่างต่อมาครับกินเหล้าบางคนแม่งชิลครับชิลจัดแม่งแดกเหล้าเมามาไม่ไหวครับรุ่นพี่สอบก็มีครับแม่งไปแดกเหล้ามา ดูแม่งกลิ่นตัวออร่าออกอะคือแบบโอเคถ้าไม่อยากติดก็ไม่ต้องสอบก็ได้ครับไม่ต้องกินเหล้ามาค่ะแบบ มึนมาเชียร์อันนี้ก็ไม่ควรกินนะ อย่างต่อมาที่ไม่ควรครับคือเครียดครับเครียดพูดเหมือนง่ายนะ ก็อย่าเครียดทำตัวสบายสบายครับไปสอบได้ก็เท่าที่ได้ครับไม่ได้ก็คือไม่ได้เนี่ยไม่ได้ก็สอบใหม่ครับ เพราะว่ารุ่นพี่สอบที่พี่รู้จักมาคน5 ปีฝ่าจะสอบติดก็มีครับปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าก็สอบใหม่สอบแม่งจนฝ่ามันจะหมดสิทธิ์สอบอ่ะเนี่ย เพราะว่าพี่เชื่อว่าถ้าน้องพยายามตั้งใจจะสอบจริงๆอะน้องสอบได้แล้วอะเพราะว่าข้อสอบมันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ยากมากเกินความสามารถอย่างน้องๆแน่นอนอะถ้าน้องตั้งใจเตรียมตัวสมมติถ้าปีนี้ไม่ได้จริงอะปีหน้าน้องเตรียมตัว1 ปีอะพี่ว่าน้องน่าจะติดอย่างแน่นอนอะ เอาอะครับก็ทั้งหมดนี้ก็ เป็น สิ่งที่พี่อยากจะบอกน้องๆก่อนสอบอีกนิดนึงจากไอ้เรื่องข้อสอบที่พี่อัพคลิปไปเมื่อวานนี้ครับอันนี้คือการเตรียมตัวก่อนสอบมันเอง ว่า น้องๆควรจะเตรียมตัวยังไงครับสำหรับ น้องๆคนใดที่ชมคลิปนี้พี่ก็ขอให้น้อง พยายามเตรียมตัวแบบที่พี่แนะนำมาเพราะว่าพี่อยากให้น้องๆ มีความพร้อมจริงๆในการไปสอบนะครับ ก็ขอให้น้องๆสอบกันอย่างเต็มที่ทุกคนนะครับและขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ